ส้หวานต้ม อันนี้ต้มหั่นหมดแล้ว เราจะใส่มันหมดเลย หอม รสดี ใส่เลือด
ไม่พอหรอ นวดนวดแบบนี้แล้วก็ ตื่นเต้นหน่อย
เนาะ
วันนี้จะพาทุกคนมา ทำลาบกันนะครับ เครื่องทำลาบก็จะมี อะไรบ้างแนะนำหน่อย
ผักไผ่หอมยวน อันนี้ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
เอาผัก ป้อมต้นหอม
อันนี้คืออะไรหรอ
อันนี้คือตับ อันนี้คือไส้หวานต้ม อันนี้ต้มหั่นหมดแล้ว ไม่พอเอามาซอยอีก
นี่นะครับตับแล้วก็ไส้บานเราก็เอามาต้มก่อนนะครับทุกคน
แล้วก็ใส่หมู
อันนี้หมูสับเหรอ
หมูสับ
อ๋อ อันนี้อันนี้ล่ะ
นี่คือ นี่คือพริกลาบ
พริกลาบนะครับทุกคน
เราใส่พริกลาบ
สองอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้เป็นของ ลุงอะไรนะ
ลุงหนวด
อืม อันนี้อร่อย เผ็ดด้วย
อ๋อ อันนี้อร่อยกว่านี้
อืม
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่านะ
นะครับทุกคนอันนี้อันนี้จะอร่อยนึงนะครับ
แต่ว่าจะเอามาผสมกัน เพราะว่าอันนี้เผ็ด
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้กว่านี้ ก็จะมีเลือดนะครับ
มันไม่ค่อยเผ็ด
เลือดอะไรเหรอ
เลือดหมู
เนื้อเลือดหมูนะครับ
ทำไมมันไม่เห็น หน้าจอ
มันหานะปิกไว้อ่ะ
อ๋อ
บอถึงเวลามันมันเปิงไพ่อ่ะ
อ๋อ
นั่นก่อนถ่าย
ใส่
ผักชีฝรั่งนะ
ผักชีต้นหอม
อ่า อันนี้ผักชีฝรั่งใช่ไหมอันนี้
ใช่ อันนี้คือ
ผักชีต้นหอม
ผักไผ่หอมดวน เราจะใส่มันหมดเลย หอม แล้วก็จะมีผักชีฝรั่ง แล้วก็จะใส่พริก
อะไร เนี่ยก็จังเอื้อ เออประเด็นอันยังฟังดิโคตรดูฟังดิโคตรเลย
ใส่รวมกันเหรอ
ใส่รวมกัน
อะไร
อืม
นั่นเห็นแล้วปวดทั้งโคกอ่ะอยู่ดังนั้นเลย
พกใหญ่แล้วเนาะ
น้อย
เออ เอานั่นน่ะ
ประเด็นมามามา
อันนี้คือผงชูรส ผงนัว
ไปใส่
ผงนัว
โอ้โห
ผงนัว
เนาะ
แล้วก็ รสดี แล้วก็มีเกลือ มีเกลือเรา
แล้วก็นวดใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ใส่เลือด น่ากินไหม หรือว่าน่ากลัว
ยังไม่น่ากิน
หรือว่าน่ากลัว
เออ ยังยังไม่น่ากินสำหรับเรานะ
อย่ายังเยอะยังอย่างแนะนำ
ยังไม่พอหรอ
เออเออ
เลือดหมูสดๆใช่ไหม
อืม เลือดหมูสดๆหั่นอันนี้ให้เสร็จๆอ่ะผมบอสอ่ะ
ลาบ ลาบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรลาบลาบภาคเหนือ
ใช่ลาบภาคเหนือ
อันนี้สไลด์ยุงกันนู้
มักมันมีสั้นไล่กับเหมือนแซนอุ้ย อวมเนี่ยนั่งกับเปิ้น
นวดนวดแบบนี้แล้วก็ ไปไปทอดเหรอไปไป
จะกินดิบก็ได้ แต่ว่าใช่
กินแบบนี้เลย
ปกติเขาจะกินแบบนี้กันบ้าง แต่ว่าเราต้องคั่ว เรากินแบบนี้ไม่ได้
ต้องคั่วก่อน
ใช่
ให้มันสุกก่อน แต่บางคนก็กินแบบนี้เลย
ใช่
อันนี้เราใส่ตอนไหนเนี่ย
จะใส่ตอนนี้เมื่อกี้มันไม่พอมันน้อย
ใส่รวมกันเลยเหรอ
ใช่
ยอมลูกถูกไหมเนี่ย
มาอ่ะเถอะ เอาไปใส่ที่บุญปาดเอาสิ่งกันติ๊กติ๊กติ๊กเสียบบ้องเส้นเส้นโอ้มาวางดูโอ้ เดี๋ยวเราคั่วกินดูนิดนึง
อะไรไหม
ว่ามัน
ดูตอนนี้ตอนนี้เราเรากินไม่ได้เลยแบบเนี้ย
ดูสีสิเธอ สวยไหม
แต่เพื่อนเราเพื่อนเพื่อนเราก็กินอยู่นะแบบนี้
บอกเพื่อนเธอสิมีลาบดิบด้วยนะอีกอะ
แต่ว่าเราไม่กินอ่ะ เป็นเลือดทั้งหมดเลย
โอ้ตัวมาจริงจัง
ที่บ้านเขาเนี่ยจะทำอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบนี้ แต่ก็เหมือนแบบนี้แหละเนื้อมันป่วนมาแล้วไง
มันมัน บดมาแล้ว
เออป่วนมาแล้ว
ดูสิลูกค้าทักมาหรือเปล่า
ยังรู้
อร่อยไหม
ไม่ได้ชิม
ชิมดูสิ
ดมดู
เฮ้ยเยอะแล้วฮะเดียว
ใครจะกล้าชิม สี่เจ็ดสามเก้าสี่เจ็ด สี่ เจ็ด สาม สามนั่นสอง ลูกค้าหรือเปล่า
อันนี้เนี่ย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 
อยากรู้ว่าพริกมันพอหรือยังอีกคนเนี่ย
อ๋อ
เอาถุงของหวานพับๆมา ตำแตงธรรมดาไม่ใส่ปลาร้า อืมข้างนะ ไงเป็นที่ไรเมื่อวานนั่นเนี่ย เอาไว้ที่ปุ่นก่อนนะมันบังกล้องนะ เธอถ่ายอะไร
ไม่รู้ว่าส่งที่ไหน
เดี๋ยวคั่วดูก่อนว่ามันพอดีไหม
อะ
ไม่พอดีเดี๋ยวจะใส่อีก ครบ เดี๋ยวเธอใส่ช้อนพริกน้ำปลาแล้วก็แตงปิดเลยนะ
สดนะครับยังไม่มีแฟนนะครับ
มีแล้วเหรอ
ยังไม่มีแฟน โสดยังไม่มีแฟน คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ ไอ ดี ไลน์หรือว่า Facebook ของ สิ่งเตือนนะ